ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยนะและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะฮะผม อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น skin ของ Sephera กัน มีชื่อว่า Nova Stardust นั่นเองนะฮะผมนะ อันนี้ก็จะเป็น skin Wave นะฮะผมนะ เป็นนักร้องเดี่ยวนะฮะผมดูดี มีความเป็น skill อลังการงานสร้างมาก มีความเป็นจักรวาลเวอร์ ถือว่าแบบว่าเป็น skin ที่แบบสวยมากเลย skin หนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น skin นี้กันครับผมไม่รู้ว่าเราจะชนะในศึกครั้งนี้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เจอห้องแล้วครับผม มาหยิบเซเฟร่ามาก่อนครับสวยๆหาก่อนอยู่ไหนวะเซเฟร่า นี่ไงเซเฟร่าสวยเก๋สเลโกดโกดดูดิสกิลมีความแบบว่าสวยงามอารามช่างเลอะเทอะจนแหลกเลยนะฮะผมนะอีหอย <laughs> แหลกอะไรขนาดนั้น มีความสวยงามแบบตัวแม่ไปอีกเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะทำไมคือทีมเรามันมีแต่ mage ประมาณแบบ 3-4 ตัวเฮ้ยมึงเลือกตัวอื่นมั่งดิอย่าเพิ่งเอา mage มา 3-4 ตัวเดี๋ยวมันแพ้อีหอย ว่าแล้วไงว่าแล้วไงโอ้โห mage 3 ตัว <laughs> แล้วก็มี carry อีก1ตัวโอ้แล้วกูจะเอาอะไรไปชนะเนี่ยแล้วตัวบางกันทั้งนั้นด้วยนะฝั่งตรงข้ามคือแบบโอ้โหพร้อมที่จะรุมสกรรมเราเยอะมากโอ้ยตายแน่ๆ เกมเริ่มแล้วครับผมมาเดี๋ยวเรามาเล่นไม้กระดกกันนี่แน่กระโดดกระเด้งกระเด้งกระเด้งแหมยังไงจ้าเดี๋ยวเราต้องหากันก่อนโอเคกด skill 2ครับผมจะได้ stun แบบยั่วๆอุ้ยอีนี่มันหน้านี่ไงต้องโดนแล้วล่ะนี่เนี่ย1วะอีซาตาโดนไปแล้ว1อุ้ยจะบอกว่าเอฟเฟกต์ skill ของนางเนี่ยสวยงามมากเลยนะแล้วเวลาดูท่าเดินดิ พริ้วเชียเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องรอดูแถวๆนี้ก่อนนะครับผมเผื่อมีคนมานี่เนี่ยมีใครอยู่ไหมไม่อยู่อุ๊ยอีนี่มันเก่งมันเก่งอย่านะอย่านะโอเคเดี๋ยวเราต้องช่วยแอสซันกาในการเคลียร์ creep ก่อนนะครับผมเคลียร์ wave อุ๊ยแกระวังโดนลากนะอะไรมึงอีนี่มันหน้านี่เนี่ยโอ้โหไม่โดนหาเหวอะไรสักอย่างเลยเดี๋ยวก่อนนะอุ๊ยเดี๋ยวไปดูข้างบนกันก่อนดีไหมต้องไปดูข้างบนก่อนนะครับผมเพราะว่ายอนกำลังจะโดนตบไม่เอาดีกว่าดูข้างล่างนั่นแหละ ไปไหนดีวะตรงกลางก็ได้เฮ้ยตูมโอ้โหไม่โดนอะไรเลยสักอย่างมาเดี๋ยวเราขอแบบว่าเคลียร์นี้ก่อนนะครับผมนะเพื่อความสวยงามอู้โอ้โหโอ้โหเต็มเลยตรงนี้ประมาณ2ตัวได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่าข้างบนนั่งเก่ง ยังไงครับนี่เนี่ยมาแล้วโอ้โหเกือบโดนนี่เนี่ยปาไปก่อนครับผมลูกบอล ดวงดาวโดนไปดิวายนี่ต่อยอุ้ยอุ้ยอีนี่อุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหชิบหายแล้วชิบหายแล้วยังไงมึงต้องโดนนี่นะ stun ก่อนแล้วก็โดนไปเลยครับผม1วาย first blood ไปแล้ว1ทีอุ้ยนี่แหละข้อหาที่พยายามจะล่ามโซ่แม่มาเลยครับเอาอีนี่จะเอาอีกคนนึงเหรอฮายาเตะอย่านะ มาอู้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อนนี่เนี่ยยิงก่อนครับผมยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมโอ้โหป้อมยิงป้อมยิงป้อมยิง ตรงนี้มีการบอกเกิดขึ้นนี่แน่อีดอกทองโดนไปก่อนครับผมนี่แน่หนึ่งเยี่ยวมากอะไรอะไรอีนั่นก็จะล่ามโซ่เดี๋ยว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 แกระวังนะทุเรนทุเรนระวังอุ้ยโอ้โหเกือบโดนยังไงมึงต้องตายนะครับผมอีนี่เฮ้ย stun ก่อนนี่นะอีเวน stun ก่อนไว้เดี๋ยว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 อย่านะอย่านะอีเวน เราคือผู้พิทักษ์นะครับผมที่ทำให้อันนี้ยังไงมึงนี่นะต้องตาย ตายให้หมดครับผมอีพวกนี้เป็นตัวล่อเป็นอีตัวล่อหนึ่งที อีข้างบนไงสารแนยังไงครับนี่แน่ต้องโดน stun นี่วิอีหาไม่โดนยังไงมึงต้องโดน เรียบร้อยอีเอนโซตุยหาเรียบร้อยนะครับผมอุ้ยอีนี่ฮายาเตะยังไงอีฮายาเตะนี่เนี่ยต้องโดนครับผมนี่เนี่ย stun โอ้โหไม่โดนอะไรเลยสักอย่างเดียวอะไรนี่เนี่ยต้องโดนปึ้มยังไงมึงวิไม่ตายอะฮายาเตะอะอะไรวะอีกนิดเดียวมันก็ตายเองเลยนะเนี่ย ใจเย็นๆครับผมตอนนี้เกมเรายังนำอยู่นี่เนี่ยกระโดดก่อนครับผม1วายโดนไปดีโดน stun ยังไงยังไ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 งน่าจะไม่บวกกันละมั้งยังบวกอยู่อีกหรือเปล่ายังไงมึงนี่เนี่ยอุ้ยอะไรมึงอีเอนโซอย่านะครับอย่า ทูเลนเราเยี่ยวนะครับอุ้ยอีแหยยังไงเนี่ยอะไรเนี่ยอย่านะเอ้ยต้องโดนแล้วครับผมอย่างนี้นี่เนี่ยอีเวนโดนนอนอุ้ยเดี๋ยวก่อนบีแจนมายังไงมึงต้องโดนนี่เนี่ยต้องโดนแล้วครับผมยังไงอุ้ยไม่ตายอะไรวะ บ้าบอคอหอยทอดมากนี่ในอีเวนโอ้โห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 ไม่เอาดีกว่าครับผมไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงอุ้ยอีนั่นบังอาจมากอีเอนโซควงโซ่อยู่เมื่อกี้นี่เนี่ยตีไปก่อนครับผมอีดาสเลเยอร์หน้าหมานี่แน่อีเวนตุยห่าไปซะอะไรอีเอนโซจะควงโซ่ทำไมไม่เล่นโซ่ครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนต้องรอก่อนนะครับผมนะอีพวกนี้มันหน้ามันโหนกเก่งยังไงอุ้ยไม่โทนนะไม่โดนไม่โดนเฮ้ยใจเย็นๆครับผมเวลาเล่นเซเฟล่านี่ต้องใจเย็นๆอุ้ยอะไรครับวายล่าไม่โดนวายวายวายนี่แน่นี่แน่อีเวนโอ้โหไม่โดนเหมือนกันอีหอย ไม่โดนเก่ง ulti แล้วนะครับผมแอสซันก้าเรายังไงนี่แน่ตีก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วนี่แน่ stun ก่อนครับผม stun 1แล้วก็โดนไปครับผม1อุ้ยไม่ตายอ่ะนี่แน่ตายไปแล้วครับผม1 EA วายฮายาเตะตายไปเลย เดี๋ยวเราต้องเอาป้อมนี้แล้วล่ะอุ้ยอีห่าอีเอนโซล่าเก่งยังไงมึงตาย ลาก่อนอุ้ยอีนี่มันหน้าเก่งใครบอกให้เข้ามาครับวายโอ้โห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 เดี๋ยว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 อีบีแจนเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกอย่าทำลายฉัน ตายเลยกูอีบีแจนอีงุย รอบนี้นี่เราต้องเอาป้อมนี้ให้ได้แล้วล่ะโอเคน่าจะได้อยู่ไหมนี่แน่ยิงก่อนยิงก่อนยอนฉลาดมากครับผมยอนเก่งเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ อีหมาป่าของเราก็เก่งนะฮะผมมาตีป้อมป้อมตีตีป้อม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 ตีตี ชื่อเราขึ้นเพราะว่าเราสวยยังไงโอ้อีตรงกลางอีตรงกลางมาเอามากยังไงมึงต้องโดนนะครับผมอีเวนนี่เนี่ยตุยไปก่อนครับผมอีมูราดอุ้ยอีนั่นมันขี่นั่นมาแล้วยังไงมึงนี่เนี่ยระเบิดก่อนปึ้มยังไงจ๊ะแล้วก็เปิดวงนี่เนี่ยอีเวนสตันไปก่อนหนึ่งแล้วก็โดนอันนี้ สวยงามมากเมื่อกี้นี้อุ๊ยอะไรอีฮายาเตะใครบอกให้เข้ามาครับผมตายลาก่อนจะวายอุ๊ยอีซาตาบินแล้วอีซาตาบินบินเก่งใช่ไหมได้บินเก่งใช่ไหมต้องโดนตาย <laughs> มันมากเอาอีนี่เข้ามาอีกอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันโดนล่ามเข้าไปเดี๋ยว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 อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เนี่ยระเบิดก่อนบึ้มยังไงครับผมอุ้ยโอ้ โอ้อีหมาเราไม่รอดยังไงมึงตายดิตายดิ ตายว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 ายการคิวของเราคือที่หนึ่งเพราะว่าเราสวยเราขอแบบว่าวิ่งหนีก่อนนะครับผมนะเพื่อความมั่นหน้ามั่นโหนกมาเดี๋ยวเรามาดูท่าวาร์ปกันก่อนดีกว่า มีการเดินข้ามกาแล็กซี่แล้วก็มีกาแล็กซี่บินวนบินวน สวยงาม จังหวะนี้แหละที่เราจะต้องยิงยังไงมึงอีซาต้านี่แน่ตบก่อนอู้หูเกือบตายเกือบตายยังไงอู้หูเกือบตายเดี๋ยวก่อนนะนี่เดี๋ยวระเบิดก่อนครับผมฮิวตัวเองฮะยังไงเอาอีนี่มันหน้าเก่งยังไงมึงต้องโดนนะครับผมโดนสตันยังไงมึงเฮ้ยปังเรียบร้อยครับผมโดนตุยห่าไปละหนึ่งวายเอาอีนี่มันหน้าเก่งอีฮายาเตะนี่แน่สตันก่อนตุยไปแล้วว้ายเดี๋ยวเกือบยังไงมึงต้องโดนนะครับผมยังไง จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนให้อีบีแจน ดีมากครับผมนะทูเลนโอเคกลับบ้านก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเราตุยหาอีกรอบหนึ่ง ข้างบนมีการบวกกันเกิดขึ้นครับผมนี่เนี่ยตบก่อนครับผมอีเวนตาย อีเอนโซไงมันหน้ามันโหนกเก่งคิดจะมากำราบบ้อมบนเราอุ๊ยอีข้างล่าง อีหมาเราก็เยี่ยวเหมือนกันนะเนี่ยเยี่ยวเก่งอ้าวอียอนเราก็ตุยว่ะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะคือเราก็ต้องแบบว่ารอคลิปดันอย่างเดียวเนาะเราอาจจะชนะก็ได้นี่นะอีเวนอีนกออกใครบอกให้มาทำอะไรที่นี่ครับยังไงฮะนี่เนี่ยตบก่อนโอ้โหไม่ได้อ่ะนี่เนี่ยขอเคลียร์ wave ก่อนนะผมนะไม่งั้น wave ไม่ดัน ทูเลนแล้วก็เยี่ยวเก่งเนาะยิงไปยิงมาโดนเอาอีนั่นอีนั่นอีนั่นระวังนะระวังนะระวังนะอีนั่นมันกำลังมาโอ้โหป้อมยิงอีกมาป้อมนี่เนี่ย เราได้ป้อมอีกหนึ่งเพราะว่าชื่อขึ้นเราสวยยังไง นี่แน่โดนไปก่อนโอ้ยอีห่าโดนรถชนยังไงมึงนี่แน่ระเบิดตัวเองบัมเยบโดเยี่ยวมากเยี่ยวเก่งอุ้ยอีนี่มันหน้าเก่งอย่านะนี่แน่สตันก่อนแล้วก็อุ้ยไม่ได้อะเมื่อกี้เนี้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนอีพวกนี้เข้าเก่งใช่ไหมนี่แน่สตันเก่งยังไงมึงฮึแน่จริงก็ออกมาสิอ่ะแน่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 ออกมาไม่ได้ยังไงเฮ้ยอีเวนอุ้ยมันบินแล้วแกนี่แน่สตันก่อนปึ้มโอเคเรียบร้อย ยังไงจบได้เลยไหมจบได้เลยไหมทุกคนจบได้เลยไหมนี่เนี่ยไล่ตามก่อนไล่ตามยันป้อมไล่ตามยันป้อมระเบิดตัวเองบึ้ม <laughs> โอเคชนะแล้วครับผมชนะแล้วล่าสุดรอบนี้อุ้ยถือว่า skin นี้เนี่ยสวยมากเลยนะมีความเป็นกาแล็กซี่มีความเป็นดาวเคราะห์แบบหาได้ยากมากถ้าใครแบบว่าเป็น main เซเฟร่าเนี่ยควรซื้ออย่างด่วนนะครับผมเพราะว่ามันสวยจริงๆโอเค victory แบบสวยๆครับผมเดี๋ยวเรารอดูคะแนนก่อนซิว่าเราได้เท่าไหร่ ทำไมโหลดงานจังเลยอะงง เร็วดิ โอ้โหโหลดนานมากเลยกดทำต่อครับ มายังไงต่อ โอ้โหได้เหรียญทอง mage เลยเนี่ย <laughs> ได้เหรียญทอง mage เหรอบ้าบอคอหอยทอดมาก อ๋อได้ทูเลนว่ะทูเลนได้ MVP โอเคถือว่าให้กันเขาไปนะเพราะว่าเขาฆ่าได้เก่งอยู่คนนี้เล่นเก่งอยู่นะว่าไป โอเคครับถูกใจให้ทุกคนเลยครับถูกใจทุกคนเลยไปต่อจ้า ไหนเขาดูหน่อยซิ โอ้โห 11.5 เนี่ยได้ที่2เหรออุ้ยคือแบบว่าเป็น support ที่แบบว่าแรงอยู่แต่ได้ที่2 damage คือ 78,000 นะครับผมโอ้โหเยี่ยวอยู่นะเยี่ยวมากคือสรุปคือ support หรือ mage วะเนี่ยกูงงมากเลย <laughs> เป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับการเล่น skin นี้นะครับผมจะบอกว่า skin ของเซเฟร่า skin นี้เนี่ยสวยมากคือถ้าใครแบบอยากเล่นเซเฟร่าเนี่ยควรมี skin นี้ครอบครองนะครับผมเพราะว่ามันสวยจริงๆโอเคยังไงวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะครับโอเคนะครับบ๊ายบาย ว้า